สวัสดีครับ ขายหวย ยกกล่องให้กับสำนักดังๆ เพื่อที่จะเอาหวยไปสแกนต่อ ระวังจะโดนตัดสิทธิ์นะครับ ผมก็ออกมาเตือนเป็นรอบๆ ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้วครับ เกี่ยวกับการขายยกกล่องให้กับพ่อค้าคนกลาง ตอนนี้ได้มีการไล่ซื้อลอตเตอรี่จากผู้มีโควต้าและผู้ค้าเสรี โดยให้ในราคาที่สูงมากเลยนะครับ โดยจะรับซื้อเข้าที่กล่องละประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบสาม บาท และเพื่อนำไปจำหน่ายต่อในราคามากกว่านี้ เพื่อนๆลองคิดดูก็แล้วกันนะครับว่าเขาจะบวกกำไรอีกกี่บาทต่อกล่อง ซึ่งในปัจจุบันนี้ หนึ่งกล่องจะมีฉลาก สอง หนึ่ง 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 รวมเท่ากับ ห้า เล่ม และล่าสุดได้มีการเอาลอตเตอรี่ขึ้นแผงขายบนโซเชียล ขายออนไลน์ไปแล้ว หรือที่กำลังรู้จักกัน ก็คือหวยสแกนนะครับ โดยที่ทางกองสลากยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ แค่เริ่ม แค่เริ่มจริงๆนะครับ เริ่มจะทำประชาพิจารณ์เท่านั้น แต่สีสำนักสแกนหวยออกมาขายออนไลน์แล้วหลายงวดแล้วด้วยครับ และก็มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งจากการซื้อหวยสแกน และก็มีการจ่ายจริงด้วย โดยหักค่าธรรมเนียมเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สลากที่เอามาสแกนเสร็จ ก็นำไปขายต่อให้กับผู้ค้ารายย่อยอีกที เห็นไหมครับ สีสำนักดังมีรายได้หลายต่อเลยนะครับ ยิ่งตอนนี้การขายลอตเตอรี่ออนไลน์ หรืออีกชื่อว่าหวยสแกน ขายไม่ผิดกฎหมาย หรือกฎหมายเอาผิดไม่ได้ เพราะขายไม่เกินราคา แปดสิบ บาท อีก ยี่สิบ บาท คิดเป็นค่าบริการ ไม่รู้ค่าบริการอะไรผมไม่รู้ แต่ผู้ซื้อยินยอมจ่าย แต่ถ้าขายใบละหนึ่งร้อยจะผิดพรบจำหน่ายเกินราคา มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ ข้อดีที่ลูกค้านิยมซื้อหวยออนไลน์ก็เพราะว่า ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินดูเลขตามแผง ไม่ต้องเสี่ยงเป็นคดีความในการแย่งชิงลอตเตอรี่ในกรณีถูกรางวัล อยากเลือกเลขไหนมีให้เลือก บนหน้าจอมือถือ ยิ่งตอนนี้ยังไม่มีข้อกฎหมายใดๆมาควบคุมการจำหน่ายหวยสแกน ต่อไปก็คงจะมีนะครับ สำนักขายหวยสแกน ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกหลายๆสำนักแน่นอนครับ ถ้ากองสลากไม่คิดจะทำอะไรสักอย่าง แต่ก็มีคำเตือนออกมาจากกองสลากเช่นกันว่า ตอนนี้ได้ทำการยกเลิกสัญญา ให้กับผู้มีโควต้าและผู้ค้าเสรี เนื่องจากทำผิดสัญญานำสลากไปจำหน่ายให้สำนักเหล่านี้สแกนหวย ก็ขอเตือนเพื่อนๆที่มีโควต้า อย่ากระทำขายส่งโดยเด็ดขาดนะครับ วันนี้เราอาจจะไม่โดนตัดสิทธิ์ แต่วันข้างหน้าเราอาจจะโดนก็ได้นะครับ แต่ถ้าคิดในฝั่งตรงข้ามกันก็ดีเหมือนกันนะครับ เมื่อโดนตัดสิทธิ์กันมากๆเข้า โควต้าก็จะเหลือน้อย เราก็จะได้มีสิทธิ์ได้ทำการรับสมัครอีกรอบ เพื่อสำรองโควต้ากันบ่อยขึ้น และโครงการเปิดลงทะเบียน หนึ่งแสน ราย ก็จะได้เกิดสักทีนะครับ ก็ขอให้รอดูกันต่อไปนะครับ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อุดหนุนรายย่อยที่เร่ขายหรือขายตามแผง ได้สลากอยู่กับตัวสบายใจกว่ากันเยอะครับ ดีกว่ามาลุ้นถูกรางวัล แล้วจะได้เงินหรือเปล่าเนาะครับ ผมจะนำเอาข่าวสาร มาแจ้งให้ทราบในคราวต่อๆไปนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ